สวัสดีครับแหมใครที่ยังไม่นอนนะครับ วันนี้มีคนไทยในเบลเยียมนะครับ มาทำนะครับ facelock นะครับ ทำไป 25 วันครับ แล้วก็จะบินกลับวันไหนพี่
บินกลับพรุ่งนี้ค่ะตอนเย็น
พรุ่งนี้ตอนเย็นเลยเนาะ
ค่ะ
ก็คือมาเอาเอกสารอะไรเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
พร้อมกลับแล้วเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับไหนใครที่ดูอยู่นะครับ มีใครดูอยู่ในยุโรปไหมตอนนี้ยุโรปประมาณกี่โมงแล้วผมคุยกัน
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
ที่ 3 ทุ่ม
อ๋อยุโรปบ่าย 4 โมงเย็นน่ะบ่ายโมง
บ่ายโมงแล้วพี่นะ
บ่าย 4 โมงอ่ะ4 โมงเย็นน่ะ
อ๋อ แล้วทำไมแฟนพี่ผมเห็นแอบนั่งอยู่เป็นชาวต่างชาติเขาถึงยอมให้ทำคนส่วนใหญ่แอบมาทำกันหมดเลยคนไทยในยุโรปเนี่ยเขาจะบินมาแอบแอบไม่บอกแฟนว่ามาทำ
ไม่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 ชอบแอบพี่ไม่ชอบแอบ
<laughs> บอกตรงๆ
บอกตรงๆบอกเขาว่าจะไปทำ
บอกเขาว่า
facelock จะไปทำสวย
แล้วเขารู้จักเหรอเขารู้จัก facelock ไหม
เขาไม่รู้จักก็เปิดไอ้นั้นให้เขาดูไง เปิด YouTube ให้เขาดู
เปิด YouTube ให้เขาดู
จ้ะ
YouTube ช่องเราดูน่าเชื่อถือไหม ดูน่าเชื่อถือ
ชัดเจนน่าเชื่อถือ
ฝรั่งดูโอเค
เพราะ คนดูเยอะนะเบลเยียมคนดูเยอะนะ
คนที่เบลเยียมดู YouTube เยอะ
เยอะเยอะมากเลย
อ๋อ แล้วเขาก็โอเคเลยใช่ไหมครับ
จ้ะโอเคค่ะ
นี่นะครับคนไทยในเบลเยียมนะครับ มาทำตาโอ้ผมตอนแรกผมไม่รู้ว่าพี่ทำตาด้วยเพราะตาพี่ธรรมชาติมาก ผมก็งงว่าพี่ติดสติกเกอร์มาแต่งหน้าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ คนนี้ทำตานะครับทำตาแบบทำตาสองชั้นเลยครับเนี่ย ทำไปยังไม่ถึง1 เดือนนะครับก็สวยเลยนะครับ ก็ให้ดูนะครับอายุ
52ค่ะ
52นะครับแหม โอ้ก่อนทำนี่น่าดูมากเลยนะครับ อันนี้คือแฟนพี่เนี่ยเขา เห็นรีวิวของเราเนี่ยแล้วเขาสนับสนุนไหม
ใช่สนับสนุน
ฝรั่งเขาโอเคใช่ไหม บางคนเขา
เขาก็ไม่โอเคไม่โอเคละ
ไม่โอเค
แต่ว่าในเมื่อเราอยากทำเขาก็ไม่ห้าม
แต่ อ๋อด้วยความที่รักแฟน
ใช่
เพราะฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำให้ทำ
ใช่ฝรั่งส่วนมากเขาจะแบบมัน
จะดีเหรอ
เออจะดีเหรอเขาแบบจะปลอดภัยไหม
กลัว อ๋อเอาฝรั่งนี่เขาเอาความปลอดภัยมาก่อน
อะไรไหม ใช่
อันดับหนึ่งถ้าปลอดภัยโอเค
ใช่ ใช่
อ๋อ แล้วเขาเห็นหน้าพี่แล้วเป็นไงพี่หลังทำไป
เขาก็บอกโอเคนะ แต่ว่าก็บอกว่าเขาบอกว่า พี่ก็เลยบอกว่ามันยังไม่ยุบมันยังไม่เข้าที่
ครับ
ใช่ต้องใช้เวลาหน่อย
อื
อืม
ม
เพราะช่วงนี้มันตึงๆเนาะมันก็เหมือนตาไปแบบคนจีนหน่อยๆใช่ไหม
มันจะตาชี้
จ้า
แต่พี่ทำตานี่ไม่ใช่คนจีนนะตาพี่หวานแป๊วเลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
พี่ใส่คอนแทคเลนส์มาด้วยป่ะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ค่ะ
อันนี้คือตาเดิมตาดำ
ตาเดิมตา
ตาดำไม่ใช่ของปลอมตาดำจริง
จ้า
ตาดำแท้ๆเลยโอ้โหตาดำพี่กลมมากเลยนะเนี่ย
จ้า โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ยทำไมเอ๊ะทำไมก่อนทำตาดำมันอ๋อแต่ตาดำเก่าพี่ก็กลมอยู่แล้วนะ
อือหือ
อันนี้ก็นี่โหตาแบบคณิตดูเหมือนแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กลมดำแบบชัดมากอะ ตาพี่ชัดมากเลยตอนเนี้ย ครับแล้วก็ นี่ก็คือก่อนทำนะครับขออนุญาตให้ดูรูปนะครับพี่เขาบอกว่าค่อนข้างไม่อยากให้ดู
ก็ไม่อยากให้ดูหรอกภาพเก่าอ่ะอยากให้ดูภาพใหม่ดีกว่า
ดูก่อนดูภาพใหม่อะไรนะเอางี้พี่เทียบให้ดูหน่อยเทียบให้ดูหน่อย อ่ะ ตอนทำเนี่ยมันน่ากลัวไหมพี่จุดเริ่มต้นพี่ทำอะไรก่อนดีกว่า
จุดเริ่มต้นทำ facelock ก่อน
ทำ facelock ก่อน
ใช่พอวันรุ่งขึ้นมาทำตา
โอ้โหนี่นะครับคนไทยในยุโรปนะครับ เลือกตัดสินใจบินมาเลยนะครับพี่อยู่ยุโรปจริงเปล่า
จริงค่ะ
เมืองอะไร
เมืองโบเขา
ฮะ
โบเขา
โบเขา
อยู่แถวอันตเวอร์เปิล
โอ้โหพี่ขออีกทีนึง อยู่แถวไหน
โบเขา
อะไร
เมืองอันตเวอร์เปิล
นี่มันมีเมืองนี้จริงใช่ไหม
มีจริงค่ะ
เป็นภาษาอะไร
เป็นภาษาดัตช์
ภาษาดัตช์
จ้ะ
ที่นั่นเขาใช้ภาษาดัตช์หมด
ใช่ค่ะ
ดัตช์นี่คือ
มันจะมีเขตหนึ่งจะมีภาษาไอ้นั่นภาษาไอ้ ก็เรียกอะไรนะ ภาษาอะไรนะภาษาฝรั่งเศสอ่ะ
ฝรั่งเศส
จ้ะ
ฝรั่ง
ฝรั่งจ้ะ
เขาจะพูดแต่ละเมืองแต่ละรัฐเขาจะพูดไม่เหมือนกัน
ไม่มันมีเขตแบ่งเขตใช่ไหมเออทางเขตพี่จะพูดภาษาไอ้รัฐ
เป็น แบ่งเขต พี่พูดได้ไหม
ได้
นิดนึงขอนิดนึง เอาจริงนะพูดได้จริงนะ
เอา ขออะไรนะขออะไรนะ
สวัสดี
กุดสวัสดีตอนไหน
ตอนนี้
Good afternoon
แปลว่า
สวัสดีตอนเย็น
อันนี้พูดชัวร์นะ
ค่ะ
นี่นะครับคนที่ดูอยู่นะครับสวัสดีตอนเย็นนะเย็นๆกันนะครับผม แล้วก็ กินข้าวหรือยัง
Heb jij eten?
นี่พี่ตัวจริงนะไม่มีสคริปต์นะ
Ja. Nee.
นี่นะครับคนที่ดูอยู่นะครับเป็นฝรั่งจริงๆเป็นคนไทยจริงๆแต่ว่าอยู่เมืองนอก
Ja. เป็นคนไทยนี่แหละ <laughs> แต่ว่า จ้า
อยู่มากี่ปีแล้วพี่พูดชัดมากเลย
ก็อยู่มาจะเข้า20 กว่าปีแล้วค่ะ
20 กว่าปี
ค่ะ
พี่อยู่มา20 กว่าปี
ค่ะ
ตั้งแต่อายุ30พี่ไป
ใช่ใช่ตั้งแต่อายุ30
บุกเบิก พี่ไป ขอโทษนะเขาเรียกว่าไป ตั้งตัวที่นู่น ใช่ไหมไปใช้ชีวิตที่นู่น
ใช่ ใช่ค่ะ
ตัดสินใจนานไหมผมอยากรู้ในฐานะที่บางคนดูแล้วเขาอยากจะแบบย้ายประเทศ
ไม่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 ตัดสินใจนาน ไม่ไม่ไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมายเพราะว่า
ไปเลย
ไปเลยไปเอาแบบ เราก็ คนเราก็มีความฝันเยอะใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเราอยู่นี่ มันก็ อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ถ้าเราอยู่นู่นเราก็ได้ทำงานดีเราก็ได้แบบ
ครับ
เงินมันก็ดีหน่อยเงี้ย
อ๋อ ค่าเงินมันสูงใช่ไหม
ใช่
สูงกว่าอันนี้ต้องบอกนะว่ามันสูงกว่าเยอะ
ใช่
การทำงานแต่ละชั่วโมงเนี่ยแต่ละวันจะมูลค่ามันจะเยอะกว่าเมืองไทย
ใช่ใช่
เวลาบินมาทำมันก็เลยดูไม่แพงเท่าไหร่
ใช
อัน่นี้ต้องอธิบายสำหรับคนที่เป็นคนไทยนะ
จ้ะ
ว่าแบบทำไมเดี๋ยวนี้แบบคนไทยในต่างประเทศบินเยอะก็มันประมาณนี้
จ้ะ
ครับผม พี่มีคนถามอายุเท่าไหร่ครับผม อีกทีหนึ่งบอกหน่อยบอกในไลฟ์
อายุ 52ค่ะ
อ๋อ52นะ
ค่ะ
อ๋อนี่นะครับ พี่เขามีเอางี้มีใครดูที่ดูจากเบลเยียม ลองทักทายมาหน่อย เพราะว่าตอนนี้ผมว่ามีคนต่างประเทศไม่รู้เขาเลิกงานกันยังนะเวลานี้
เวลานี้เลิกงานแล้วเริ่มเลิกงาน
เอ้ยเขาทำงานกี่ชั่วโมงอะพี่
8 ชั่วโมงค่ะพี่ทำงาน8 ชั่วโมง
ทำตั้งแต่กี่โมงพี่
ทำตั้งแต่8 โมงถึง4 โมง
8 โมงถึง4 โมง
8 ชั่วโมง
โอ้ย ดีจังเลยชิวๆเนาะ
จ้ะชิวๆค่ะ
ครับผมใครที่ดูอยู่นะครับเลิกงานแล้วไม่รู้ทำอะไรมาดูคลิปพี่เขา
เลิก
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ลองบอกคนไทยหน่อยที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมันกักตัวนานไหมอะไรยังไงตอนนี้
อ๋อตอนมานี่Take and go ค่ะ
นะ
ค่ะ
Test and Go
ค่ะ Take and go
แล้วจองอะไรนานไหม
ไม่นานค่ะคือว่าถ้าเกิดว่าเขาตรวจ ประมาณ8 ชั่วโมงถ้าเกิดเขาตรวจแล้วไม่เจอเขาก็ปล่อยเราได้
ไม่เจอหมอ
ไม่เจอโควิด
อ๋อไม่เจอโควิด <laughs> นะครับใครที่ตรวจแล้วไม่เจอนะครับมาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็สามารถบินมาชิวๆเลยนะครับ อ่ะพี่แล้ว กับข้าวกับปลาที่เมืองนอกนี่มันเป็นไงดีไหม
กับข้าวกับปลา มันก็เหมือนอยู่เมืองไทยนะแต่สำหรับพี่นะ เพราะพี่ปลูกผัก ทำกับข้าวเอง
ครับเอ้าพี่อยู่เมืองนอกพี่ทำข้าวเองเหรอ
ทำกับข้าวเองปลูกผักเองปลูกพริกปลูก
เอ้าแล้วมันปลูกขึ้นเหรอพี่
ทุกอย่าง มันปลูกมันมีหน้าร้อนปลูกค่ะ
หมอมีหน้าร้อนปลูกแล้วก็เก็บเอาไว้หน้าร้อนใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ใส่ตู้เย็นไว้
ใช่
โอ้โหนี่สุดยอดเลยนะครับใครที่อยากจะไปเบลเยียมนะครับปลูกผักได้นะครับ โอ้โหเป็นความรู้ใหม่ผมไม่เคยรู้เรื่องต่างประเทศเลย
นั่นแหละค่ะ
อยู่แต่เมืองไทยพอจะบินไปก็มีโควิด
อืม
<laughs> แหมขออ่านคอมเมนต์หน่อยนะครับแหมคนเมนต์มาเยอะเลยตอนนี้ผมอยู่คนเดียวครับอีกคนนึงรีบกลับบ้านเมียโทรตาม
โอเค
ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวขออนุญาตอ่านช้านิดนึงนะครับสวยมากสาวมากหวานมากค่ะอายุ30ภาษาท้องถิ่นค่ะสวยค่ะสวยจริงอายุเท่าไหร่คะกูเทิลอาเบตจ้า แปลว่า เป็นภาษาใช่ไหม
อ่านใหม่สิ
คูเทิลอาเบต
กูเทนะเป็นภาษาไอ้ ดอยชแลนด์นะป่ะดอยชแลนด์
มีคนบอกหมดโควิดไปแน่นอนจ้าสวยมากค่ะชมจากสวีเดนค่ะสวยมากสวยมากโอ้มีคนชมมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีคนบอกว่าตอนนี้ จากเยอรมันนะครับ 3:40 น.นะครับช่วงนี้โควิดเยอะมากครับเขาบอกโควิดเยอะมากเลยที่เยอรมันนะครับนี่นะครับตอนนี้เมืองไทยนะครับ ก็ วันที่22นะเลขสวยเลย22วันนี้ก็ตอนนี้ประมาณ 3 ทุ่มนะครับ40นะครับตอนนี้ก็ ดูกันเพลินๆอ่ะพี่วันนี้มาทำอะไรบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อยก่อนที่จะบินกลับเขาต้องเตรียมอะไรบ้าง
ก่อนที่จะบินกลับนะคะเราต้องไปเช็คโควิด
อ่า
เช็คโควิดแล้วก็เราก็รอพรุ่งนี้นะเพราะวันนี้ไปเช็คมาแล้ว
แล้ว ครับ พี่ไปเช็คที่ไหนมา
ไปเช็คที่หัวหินค่ะมาจากหัวหินค่ะ
โอ้ อ๋อครับ แล้วไงต่อพี่
ก็ไปเช็คเสร็จแล้วเราก็รอใบตรวจโควิด
ใบอะไรพี่
พรุ่งนี้
อ๋อ แล้วไงต่อครับ
พอเราได้ใบตรวจโควิดแล้วเราก็ไปยื่นแล้วก็ไปกรอกเอกสารอีกทีนึง
ครับ
ค่ะ
ขั้นตอนจะเยอะนิดนึงนะขากลับ
ขากลับค่ะต้องกรอกเอกสาร
อ๋อ แล้วเอาเอกสารจากที่นี่ด้วยป่ะมีอะไรบ้างเอกสารจากที่นี่
เอกสารจากที่นี่เหรอคะก็เอาใบรับรองแพทย์
อ่า
ใบรับรองแพทย์ที่ทำ ศัลยกรรมใช่ไหม อ่าฮะ
หัตถการ
เพื่อจะขึ้นเครื่อง
ครับ โอเคแค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
ค่ะ
มีคนถามว่าตาหวานทำตาอย่างเดียวเท่าไหร่คะพอดีแอดมินบอกราคากลับบ้านไปแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งไว้เดี๋ยวเขามาตอบครับผม มีคนบอกว่าสวยค่ะดูดีเคสนี้นะครับทำ facelock นะครับพี่ผมยังเอาจริงผมยังไม่เห็นแผลพี่เลยพี่แง้มแง้มให้ผมดูหน่อย อันนี้คือ ไม่ถึง1 เดือนดีนะครับ ล็อกบนอย่างเดียวหรือเปล่าหรือล็อก
ไม่สองสองสอง
โอ้ยแผลข้างล่างผมไม่เห็นแล้วไง ล็อกยาวอันนี้คือพี่ดึงทั้งหน้าเลยนะ
อ่าฮะ
full face lock เลยเนาะ ดึงยาวเลยนะพี่นะ
สองสองล็อกอ่ะ
สองล็อกเลยนะ
ค่ะ
นี่นะครับรอยแผลนะครับ ผมว่า สวยเลย ยังไม่ถึงเดือนขอดูอีกฝั่งหนึ่งพี่ พี่เอาผมติ่งๆไปหน่อย ปัดๆขึ้นมานิดนึง นี่นะครับ นี่นะครับตึงละตึงเปี้ยเลยนะครับ โอ้โห เป็นไงพี่เอาจริงผลลัพธ์ที่พี่ได้สัมผัสเนี่ยที่นี่โอเคไหม very good ไหม
แต่สำหรับพี่โอเคนะ พี่ไม่มี เตะตรงไหนเลยโอเคสำหรับพี่นะ
ไม่ติเลย
อืมไม่เตะเลย
แล้ว การบริการที่นี่เป็นไงพี่
ดีมากดีมากมากเลยบริการดีมากสระผมให้แบบ ใจ น่ารักน้องๆน่ารักทุกคนน่ารักบริการดีมากเลยค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วมีเก็บเงินเพิ่มไหมจ่ายตังค์ไปแล้ว
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแบบเฮ้ยเดี๋ยวจะขึ้นห้องผ่าตัดเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาอีก
ไม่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 มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยไม่ไม่
50,000 มีไหม ขออีก 100,000 ทีเดียวจบ
ทีเดียวจบ
จ่ายปุ๊บทำปั๊บไม่มีมางองแง
ไม่มีไม่มีค่ะ
เอาเงินเพิ่ม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีชาร์จ
ไม่มีชาร์จ
จ่ายวันนั้นวันเดียวจบ
ใช่ค่ะ
ที่เหลือดูแลกันประดุจญาติ
ค่ะ
ไม่ทิ้งกันเนาะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับเนี่ย
ใช่ใช่ ดูแลดีมากค่ะ
นะครับมีคนบอกโอ้สวยมากเลย อยากทำแล้วอยากทำอายุ53เขาอายุ53ก็อยากทำพี่บอกเขาหน่อย
มาทำเลยค่ะมาทำเลยค่ะพี่
ดี
ดีมากบริการดีมาก
ดี ดีบอกดีนะ
ดีค่ะ
ไม่อวย
ไม่อวย
ไม่โกหก
ไม่โกหกค่ะ
ตกนรกนะ
ตกนรกสิ
แหมมีคนบอกแหมถ้าเติมคางสวยกว่านี้มาก พี่เอาหน่อยไหมเติมหน่อยไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปีหน้าก่อน
เสพติดไหม ทำแล้วเสพติดไหมหรือเลยอยากทำอะไรต่อที่หน้าไหม
ก็ ดูก่อนปีหน้าดูโควิดก่อนค่ะ
อ๋อดูสถานการณ์
สถานการณ์ก่อนค่ะ
เรื่องราคานี่ผมขออภัยจริงๆนะครับผมไม่สามารถตอบได้ครับพอดีคนบอกราคาตอนเนี้ยกลับบ้านไปแล้ว เดี๋ยวรอคนบอกราคาที่ดูอยู่นะครับดูอยู่ตอนนี้ช่วยไปบอกราคาเขาหน่อยนะครับผม ครับผมมีคนบอกสวยมากนะคะเอาค่าใช้จ่ายเกิน500,000ไหมคะ เดี๋ยวพี่ไปทำเดือนหน้าค่ะ ค่าใช้จ่าย จริงๆผมไม่อยากจะบอกราคาเลย พี่บอกได้ไหมใบ้ๆมาก็ได้มีคนถามว่าค่าใช้จ่ายเกิน500,000ไหม
ถ้าพูดโกงๆเลยนะ ก็ facelock บนก็420,000
พี่ทำเท่าไหร่เนี่ยเกินใช่ไหมเอาเกิน500,000ใช่ไหม
เกิน เกินค่ะ
พี่ทำกับใครเนี่ย
หมอ
ชลธิศโอ้โห ราคาสะดุ้ง แตะล้านนะใช่ไหม แตะปะเกือบล้านปะ
ก็ราวๆนั้นแหละ
ผมใบ้ให้คร่าวๆ
ค่ะ
อีกนิดนึงก็ล้านแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมตาทำกับหมอชลธิศไหม
ไม่
ไม่ใช่เนาะทีมแพทย์
ทีมแพทย์ค่ะ
ครับผมใบ้คร่าวๆแล้วกันก็เกือบล้าน
จ้ะ
หน้านี้
ค่ะ
ครับผมกับจริงๆจะเป็นเรื่องของคุณหมอด้วยความชำนาญรอยแผลแล้วก็
ค่ะ
ขั้นตอนสำคัญคือการดีไซน์นะครับใครที่
อือฮึ
เห็นว่าบางคนแบบเฮ้ยทำไมหมอวาดรูปที่หน้าอะไรเงี้ยนี่คือขั้นตอนก่อนที่เขาจะผ่าตัดนะครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับ ก็ต้องให้คุณหมอที่มีประสบการณ์นะครับคอยมา บางทีผมจะถ่ายรูปตอนที่เขาดีไซน์ผมเขายังไม่ให้อยากจะถ่ายนะเพราะว่ามันเป็นความลับ ในการวาดบนหน้าคนอะไรเงี้ยว่าควรจะตัดเท่าไหนควรจะดึงจุดดึงคือตรงไหนบ้าง
อือฮึ
ล็อกตรงไหนของหน้าบ้างอ่ะพี่ลองเปิดแผลให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนกลับ เนี่ย ไรผมอะไรก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับมันสวยอยู่เลยนะครับ นี่ก็
ตาก็นิดเดียว
แผลผมยังไม่ดูแผลตาเลยพี่แผลตา
เนี่ยตานิดเดียว
ผมนี่ผมมัวแต่ดูหน้าพี่ลืมดูตาเลยโอ้ตาพี่นี่ฉ่ำมากเลย นี่นะครับ โอ้โห นี่ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่อยากทำนะครับ ว่าไงพี่ อ๋อแฟนมาแล้วขอโทษดีครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
Nee, ik ga naar hotel, hè.
แฟนตามแล้ว
โอเค
Batterij plat van mijn gsm.
อ๋อแบตเตอรี่ KSM Plus
โอเค
โทรศัพท์ไอ้แบตหมด
แบตหมด
จ้าจะไปชาร์จแบต
เกรงใจแฟนตามเอางี้ผมจบเลยแล้วกัน
ค่ะโอเคค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวค่อยดูหน้าที
ค่ะ โอเคค่ะ